สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนตัว นี่ครับ เป็น ตัวคลิป นะครับรัดท่อน้ำข้างเครื่อง มันจะมี2ตัวนะครับของ Honda brio Amaze ก็ไปเบิกที่ศูนย์มา ตัวนี้ผมเบิกมาราคาตัวละ5 บาท นะครับใช้2ตัวนะครับ2ตัวก็10 บาท มันอยู่ตรงไหน นี่ครับ เห็นไหมครับ ตัวที่1ตัวที่2ของผมมันขาดเห็นไหมเนี่ย มันรัดไม่อยู่แล้ว มันก็ห้อยอยู่เงี้ย ก็เลยเห็นมันอย่างนี้ก็เลยไปเบิกของมาเบิกอะไรมาเปลี่ยนดีกว่าครับจริงๆใช้เคเบิลไทรัดอะไรก็ได้นะ แต่ว่าเห็นราคาไม่แพง สำหรับรถเพื่อนๆนะครับ Honda brio เนี่ยก็ถ้ามันมีชุดกรองอยู่ตรงเนี้ย ปิดอยู่ตรงเนี้ย อาจจะยังมองไม่เห็น นะครับ ของผมมันเลยใส่กรองตรงนี้มันเลยเห็นง่ายนะครับ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะถอดกรองให้เห็นชัดๆนะครับ ผมถอดชุดกรองออกแล้วนะ จะได้เห็นชัดๆครับนะครับท่อเส้นเนี้ย เห็นไหม ท่อที่ออกมาจากตัว วาล์วน้ำนะครับแล้ววิ่งไป ฝาสูบ ท่อวิ่งไปด้านหลังนะครับ ท่อด้านข้างตรงนี้ นะครับมันห้อยมันรัดไม่อยู่ครับตัวรัดมันแตกแล้ว2ตัว ก็มีน็อตเบอร์10ยึดแค่ตัวเดียวนะครับก็คลายมันออกมา ออกไปแล้วนะครับ นะ มันแตก ก็เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนนะครับผมเบิกมา2ตัว มันใช้2ตัว ก็เพื่อนๆลองดูนะถ้ารถ มี เห็นมันแตกก็เปลี่ยนก็ได้นะครับ ก็ หนีบนะครับครีมใช้ครีมหนีบตรงนี้ ก็ดันออกไป นะครับ หลุดแล้ว ครับ2ตัว นี่แล้วก็ดันออกไป เดี๋ยวเรามาดูของใหม่นะ นี่ของเก่า อันนี้ของใหม่ ตรงนี้พลาสติกมันก็เป็น จุดพับ มันจะบางๆนะ ตัวนี้บางๆ โอกาสขาดหรือหักมันก็มีได้นะครับ เวลาใส่ก็ มันจะรัดท่อน้ำอย่างนี้ อย่างนี้ นะครับ ถูกมากครับตัวละ5 บาทเอง ของแท้ 100% นะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่ นี่ครับก็ดันตรงๆ ขาละ1ตัว อีกตัวหนึ่ง เสร็จแล้ว นะครับ แล้วเราก็ไปใส่กับ ตัวนี้ นะครับ มาใส่ประมาณนี้ ขันแล้วก็ไปเบอร์ 10ก็ล็อก นะ แล้วก็ใส่ท่อเข้าไปครับใส่ท่อเข้าไป ใส่เข้าไปแล้วก็ หนานี้ขึ้นมาล็อก เรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้มันก็อยู่ในตำแหน่งที่มันสมควรจะอยู่แล้ว นะครับ บางทีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับเราทำเองรถเราเห็นแล้วก็ผมก็ทำไปเรื่อยครับ อันไหนไม่ดีอันไหน มันไม่อยู่ในสภาพเดิม ก็ไปซื้ออะไหล่มาจากข้างนอกก็ได้ครับผมไม่แน่ใจตัวนี้ข้างนอกมีขายหรือเปล่า แต่เชื่อเลยที่ศูนย์น่ะ มีขายทุกอย่างครับ ขายทุกอย่าง นะครับเราก็ไปซื้อมานะเราเห็นมันไม่ดีก็เปลี่ยน ก็เรียบร้อยละ โอเคทีนี้ก็น่าจะอยู่กันอีกยาวๆนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็คงเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เปลี่ยนกิ๊บล็อก ท่อยางน้ำข้างเครื่องนะครับใน Brio Amaze นะ Brio 5 ประตูด้วยน่าจะเหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมก็จะใส่กล่องกลับเข้าที่เหมือนเดิม ครับก็คงจะประมาณนี้นะ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับผู้ติดตามผู้รับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ